ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ห้องสัมมนาออนไลน์ของงาน DigiTech ASEAN Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด Onlineevent สำหรับหัวข้อแรกของบ่ายวันนี้ เราจะเริ่มต้นด้วยการสัมมนาในหัวข้อ พลังของการบูรณาการระบบสำหรับธุรกิจในยุค New Normal โดยคุณวรามาส แซ่ซื้อ ผู้จัดการที่ปรึกษาด้านระบบ ERP บริษัท Ares International ประเทศไทย จำกัด โดยจะบรรยายเป็นภาษาไทย Welcome back to our conference room. We will kickstart our afternoon section with the topic Power of System Integration for Business in the New Normal Era by Miz Waramas Sae-Sue, E R P Consulting Manager, Ares International Thailand Company Limited. The webinar will be conducted in Thai. ขอเรียนเชิญคุณวรามาสค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานสัมมนาออนไลน์ค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญารัตน์ทิพย์คูนอก ตัวแทนจากบริษัท เอลิส อินเตอร์เนชั่นแนล ประเทศไทยจำกัดค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่การบรรยายนะคะ วันนี้กัญญารัตน์เองก็มีกิจกรรมดีๆมาให้ทุกท่านร่วมลุ้นสนุก ลุ้นรับ Grab Gift Card กันนะคะ ยังไงก็สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขอเชิญทุกท่านรับฟังการบรรยายจากคุณวรามาส แซ่ซื้อ ERP Consulting Manager ของเราได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันวรามาแซ่ซื้อจากบริษัท Ares International ประเทศไทยจำกัด วันนี้ก็จะมาบรรยายในหัวข้อพลังของการบูรณาการระบบสำหรับธุรกิจในยุค New Normal นะคะ คำว่า New Normal ก็คือความปกติในรูปแบบใหม่ ซึ่งก็หมายถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น และจะยังคงอยู่ต่อไปจนกลายเป็นความปกติไปในที่สุดค่ะ ซึ่งคำคำนี้เนี่ยถูกนำมาใช้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจอย่างมากทั้งทางตรงและทางอ้อม อย่างเช่นแม้ว่าบริษัทเราเนี่ยอาจจะไม่ได้รับผลกระทบโดยตรง แต่ถ้าบริษัทที่อยู่ในห่วงโซ่อุปทานของเราได้รับผลกระทบ ก็จะพลอยส่งผลถึงการดำเนินธุรกิจของบริษัทเราด้วยนะคะ ขอยกตัวอย่างบริษัทแห่งหนึ่งที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งมีการนำเข้าอาหารแปรรูปแช่แข็งจากประเทศไทย ในช่วงโควิดเนี่ยก็ปรากฏว่ายอดขายของบริษัทเติบโตขึ้นอย่างมาก เนื่องจากว่าเวลาที่มีการล็อกดาวน์เนี่ยผู้คนต้องอยู่แต่ที่บ้านใช่ไหมคะ ก็จะสั่งอาหารแปรรูปแช่แข็งมาบริโภคมากยิ่งขึ้น ดูเหมือนจะเป็นข่าวดีใช่ไหมคะ แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยที่ประเทศไทยก็มีข่าวว่ามีคลัสเตอร์โรงงานแปรรูปไก่แห่งหนึ่งนะคะ ที่มีพนักงานเนี่ยติดเชื้อโควิดมากกว่า สามพัน ราย จนสายการผลิตต้องหยุดชะงักลงนะคะ และแผนการส่งออกก็ถูกเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนด จนกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมี demand ก็ไม่สามารถ supply ได้แล้วนะคะ แล้วอย่างนั้นอะไรคือความปกติในรูปแบบใหม่ที่ภาคธุรกิจของเราจะต้องเผชิญนะคะ อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของ deglobalization เนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้มีข้อจำกัดในการเดินทางและการขนส่ง ดังนั้นผู้ประกอบการจึงต้องหันกลับมามองหาตลาดหรือว่าฐานการผลิตภายในประเทศหรือในภูมิภาคมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะไม่ไม่สามารถ ทดแทนได้ทั้งหมด แต่ก็ต้องมีไว้เป็นแผนสำรองค่ะ ประการถัดมาก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีที่ผู้คนจะมีความคุ้นเคยกับการใช้เทคโนโลยีมากขึ้น เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดน่ะเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทอย่างมากใน เรื่องของ social distancing นะคะ เช่นเราอาจจะเห็นว่ามีการซื้อของออนไลน์ หรือว่าการ work from home ที่จะต้องมีระบบที่ทำให้พนักงานสามารถเข้าถึงข้อมูลของบริษัทได้นะคะ จากระยะทางไกลค่ะ หรือว่าการประชุมออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ เป็นต้นนะคะ นอกจากนั้นเทคโนโลยีก็ยังมาช่วยในเรื่องของการลดการสัมผัส เช่นการจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ค่ะ เป็นต้น รวมถึงการเข้าถึงข้อมูลที่จะต้องมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อ เอ่อที่จะได้รับข่าวสารอย่างทันท่วงทีค่ะ ดังนั้นเนี่ยหลาย ๆ องค์กรจึงเริ่มที่จะพิจารณาหา ไอ ที Solution ในการจัดการข้อมูล และก็การสื่อสารที่ให้มีความรวดเร็ว แล้วก็มีเสถียรภาพ ค่ะ ประการถัดมานะคะก็คือการทำธุรกิจต่อไปจะเป็นในรูปแบบของ Lean Business การทำ Lean Business เนี่ยก็เป็นการทำธุรกิจที่มุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างคุณค่านะคะ โดยเน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณ และใช้ทรัพยากรต่างๆที่มีอยู่ในองค์กรเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในขณะเดียวกันก็ลดสิ่งที่เกินจำเป็นนะคะ เพื่อให้เกิดการสูญเปล่าน้อยที่สุด อย่างเช่นการใช้ทรัพยากรบุคคลที่มีอยู่อย่างจำกัดในการวิเคราะห์หรือวางนโยบายนะคะ และลดงานด้าน Operation ลงโดยใช้ระบบซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยเป็นต้น ประการถัดมาก็คือเรื่องของ Social Distancing ที่จะยังคงอยู่ต่อไปค่ะ เราจะเห็นได้ว่าแม้ว่าโควิดจะหมดลงนะคะ แต่ผู้คนเนี่ยจะเริ่มชินกับการเว้นระยะห่างนะคะ อย่างที่บริษัท Gartner ได้ทำการสำรวจผู้บริหารของบริษัท สามร้อยสิบเจ็ด แห่ง พบว่า เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มีความต้องการให้พนักงานเนี่ย work from home ต่อไปแม้ว่าจะหมดโควิดไปแล้วก็ตามนะคะ ซึ่งนี่เองก็จะนำมาถึงข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือในเรื่องของอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ จะไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปค่ะ จากสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้เราเห็นว่าบริษัทที่มีความพร้อมในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ ก็จะสามารถรับมือกับวิกฤตการณ์ได้ดีกว่า ดังนั้นเองจึงเป็นความจำเป็นที่องค์กรของเราจะต้องพัฒนาไปสู่อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ อย่างแท้จริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Smart Industry การหรือว่าการใช้อินเทอร์เน็ตเข้ามาอยู่ในกระบวนการผลิตนะคะ หรือว่าการวิเคราะห์ข้อมูลที่รวดเร็วและมีความแม่นยำค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะล้วนแต่จะช่วยเพิ่มให้ บริษัทเนี่ยมีความสามารถในการแข่งขันมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็รับมือกับวิกฤตการณ์หรือการเปลี่ยนแปลงได้อย่างดีค่ะ ขอยกตัวอย่างบริษัทยาแห่งหนึ่งนะคะ ที่มีสาขาอยู่ทั่วประเทศเลย ในสถานการณ์โควิดเนี่ยปรากฏว่ามีพนักงานที่อยู่ในส่วนของคลังสินค้าติดโควิดทั้งแผนกเลย ทำให้ต้องดึงพนักงานจากแผนกอื่นๆเนี่ยเข้ามาช่วยในส่วนของคลังสินค้า หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยผู้บริหารก็เลยตัดสินใจที่จะนำระบบ robot เข้ามาใช้ในการหยิบสินค้าในคลังเป็นต้นนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าแล้วการบูรณาการระบบหรือว่าการเชื่อมโยงระบบเนี่ยจะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจของคุณได้อย่างไรนะคะ ประการแรกเลยก็คือช่วยลดข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่และการเข้าถึงข้อมูลค่ะ ปัจจุบันเนี่ยระบบการปฏิบัติงานต่างๆ สามารถเชื่อมต่อกันได้อยู่ใน Cloud System นะคะ แล้วก็เข้าถึงผ่านอินเทอร์เน็ต ดังนั้นเองไม่ว่าเราจะ Remote Working มาจากที่ไหนนะคะ หรือว่าหากเกิดการล็อกดาวน์หรือการจำกัดในเรื่องของการเดินทาง พนักงานในแต่ละส่วนงานก็ยังคงสามารถเข้าถึงระบบและก็ปฏิบัติงานได้ค่ะ โดยไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่และเวลานะคะ ไม่ว่าเราจะอาจจะเข้าจากมือถือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์นะคะ เราจะเข้าจากที่ออฟฟิศหรือที่บ้าน หรือแม้แต่พนักงานที่อยู่ในส่วนของคลังสินค้าในโรงงาน ก็สามารถเข้าถึงข้อมูลเดียวกันในเวลาเดียวกันได้ โดยไม่มีข้อจำกัดค่ะ แต่แน่นอนว่าเราก็จะต้องให้ความสำคัญมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลนะคะ เนื่องจากว่าหากแต่เดิมเนี่ยถ้าระบบ งานระบบย่อยแต่ละระบบยังแยกกันอยู่ ถ้ามีการโจมตีเกิดขึ้นที่ระบบงานใดระบบงานหนึ่งนะคะ ความเสียหายก็จะเกิดขึ้นที่ระบบงานนั้นๆ แต่ถ้ามีการเชื่อมโยงกันแล้วเนี่ย การโจมตีที่ระบบย่อยก็อาจจะพลอยส่งผลเสียหายต่อข้อมูลในระบบอื่นๆด้วย ดังนั้นจึงต้องเพิ่มความแข็งแกร่งในเรื่องของ Cyber Security ด้วยค่ะ ข้อดีประการถัดมานะคะก็คือเพิ่มความรวดเร็วในการส่งข้อมูลและลดงานเอกสารค่ะ เมื่อทุกระบบเชื่อมโยงกันแล้วเนี่ยข้อมูลที่จำเป็นจากส่วนงานหนึ่งนะคะ ก็จะสามารถส่งต่อไปยังอีกส่วนงานหนึ่งได้โดยอัตโนมัตินะคะทำให้ มีความอัปเดตค่ะ หรือว่าถ้ามีการอัปเดตจากในระบบหนึ่ง ระบบอื่นๆ ก็จะได้ข้อมูลที่อัปเดตด้วยนะคะ ก็จะไม่เกิดความเหลื่อมล้ำของข้อมูลค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ สมมติว่าฝ่ายขายเนี่ยมี ได้รับออเดอร์ด่วนเพิ่มขึ้นมาจากลูกค้านะคะ ฝ่ายขายก็มีการอัปเดตละที่ที่ทางระบบของฝ่ายขายนะคะ ระบบงานย่อยอื่นๆ ก็จะได้รับข้อมูลที่อัปเดตด้วยทำให้สามารถปรับเปลี่ยนแผนการผลิต แล้วก็ส่งสินค้าให้กับลูกค้าได้ทันเวลาค่ะ อย่างมีปัญหาที่บริษัทลูกค้าเราเคยเจอนะคะ ก็คือเอ่อก่อนที่เขาจะมีการ implement ระบบเนี่ย ก็ทางฝ่ายขายก็ได้รับออเดอร์แบบเร่งด่วนเข้ามาจากทางลูกค้านะคะ แต่การสื่อสารมีการตกหล่นไปทำให้ฝ่ายควบคุมการผลิตเนี่ยไม่ทราบว่ามีออเดอร์ที่เพิ่มขึ้นมาอย่างเร่งด่วนทำให้ตกรอบการผลิตแล้วสุดท้ายก็คือต้องเอ่อมี shipment ที่ เพิ่มเติมขึ้นมาทำให้เป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นโดยไม่จำเป็นนะคะ จะขอยกตัวอย่างให้เห็นคร่าวๆในการเชื่อมโยงระบบนะคะ อย่างเช่นถ้าบริษัทของคุณเนี่ยเป็นรูปแบบร้านค้าปลีกนะคะ เราก็จะมีระบบระบบขายหน้าร้านหรือที่เรียกว่า พี โอ เอส นะคะ ในการ เชื่อมต่อข้อมูลการขายที่หน้าร้านนะคะ เข้ามาแล้วพนักงานสามารถเห็นสต็อกสินค้าได้แบบเรียลไทม์นะคะ แล้วก็ทำให้การเคลื่อนไหวของสินค้าในคลังเนี่ยเป็นไปอย่างถูกต้องแม่นยำค่ะ ในส่วนของรายงานการขายก็ถ้าเรามีระบบ บี ไอ หรือว่า Business Intelligence นะคะ ก็จะสามารถเห็นข้อมูลที่ประมวลผลที่เป็นรูปแบบกราฟหรือชาร์ตต่างๆ ทำให้สามารถวิเคราะห์ได้อย่างง่ายดาย แล้วก็มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะ หรือถ้าหากบริษัทของคุณเป็นธุรกิจในการให้บริการนะคะ เช่นงานโปรเจกต์ต่างๆ ก็สามารถที่จะเชื่อมโยงกับระบบ ซี อาร์ เอ็ม เพื่อมาช่วยในการบริหารจัดการข้อมูลลูกค้านะคะ หรือว่า ระบบบริหารจัดการโครงการเพื่อติดตามสถานะของโครงการต่างๆที่อยู่ในมือนะคะ หรือว่าบริหารจัดการงบประมาณเป็นต้น ค่ะ และอีกระบบงานหนึ่งที่มีความสำคัญเลยก็คือระบบ e-tax นะคะ ซึ่งภาครัฐเนี่ยกำลังส่งเสริมให้แต่ละบริษัทนำมาใช้อยู่ โดยการที่ ระบบ e-tax เนี่ยก็จะสร้างใบกำกับภาษีในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ส่งหาลูกค้าผ่านทางอีเมลได้เลยนะคะ หรือหากระบบของคุณเป็น หรือหากบริษัทของคุณเป็นธุรกิจการผลิตนะคะ ในส่วนของคลังสินค้าเราก็มีระบบ Warehouse Management System นะคะ เข้ามาช่วยบริหารจัดการ หรือถ้าต้องการให้มี robot หรือมีความเป็น automate มากขึ้นในการเคลื่อนย้ายสินค้านะคะ ก็อาจจะเชื่อมโยงกับระบบ เอ จี วี ที่เป็น เคลื่อนเคลื่อนย้ายสินค้าโดยที่ไม่ต้องอาศัยมนุษย์นะคะ และในส่วนของการผลิตเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อกับระบบ เอ็ม อี เอส หรือระบบปฏิบัติการในกระบวนการผลิต ซึ่งจะเก็บรวบรวมข้อมูลการผลิตตลอดจนการวางการวางแผน การประเมินประสิทธิภาพของเครื่องจักรนะคะ และถ้าเรามีระบบ SCADA เนี่ยซึ่งเชื่อมต่อกับเครื่องจักรโดยตรง ก็จะทำให้สามารถดึงข้อมูลจากเครื่องจักรได้ ก็จะมีข้อมูลในเชิงลึกของการผลิตนะคะ หรือว่าค่าพารามิเตอร์ต่างๆในการผลิตเป็นต้น แล้วก็สามารถแสดงผลออกมาเป็นรูปแบบเรียลไทม์ได้นะคะ ค่ะ จากภาพการเชื่อมโยงระบบเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นการลดช่องว่างของข้อมูลนะคะ แม้ว่าตอนนี้เราจะยังมี social distancing อยู่ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นเหมือน system enclosing ที่ทำให้ข้อมูลของแต่ละระบบงานเนี่ยมีความใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น ก็ทำให้ไม่เกิดความซ้ำซ้อนในการทำงาน การส่งผ่านข้อมูลก็ทำได้อย่างรวดเร็วนะคะ จึงทำให้องค์กรของเราเนี่ยสามารถเป็น lean business แล้วก็เป็นอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ได้อย่างแท้จริงค่ะ ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ หากระบบที่ท่านใช้งานอยู่ มีฟังก์ชันในการอนุมัติผ่านระบบ ผู้ใช้งานก็แทบจะไม่จำเป็นที่จะต้องสั่งพิมพ์เอกสารออกมาเลยนะคะ เนื่องจากว่าข้อมูลทุกอย่างหรือว่าการปฏิบัติงานทุกอย่างเนี่ยสามารถทำบนระบบได้เลย ก็จะเป็นการลดงานด้านเอกสาร แล้วก็ลดต้นทุนด้วยนะคะ แต่แน่นอนว่าระบบการอนุมัตินี้เนี่ยก็จะต้องตอบโจทย์ในเรื่องของสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูล แล้วก็สิทธิ์ในการอนุมัติด้วย ตัวอย่างฟังก์ชัน e-approval ที่ระบบ Argo ERP ของเรามีนะคะ เมื่อผู้ขอเนี่ยส่งคำขอเข้ามาในระบบแล้ว ก็จะแบ่งระดับการอนุมัตินะคะ ตามจำนวนเงินหรือว่าตามจำนวนสินค้า นอกจากนั้นในแต่ละระดับการอนุมัติก็สามารถเซตได้ว่าจะให้อนุมัติคนเดียวหรือคนใดคนหนึ่งเป็นต้นนะคะ แล้วก็สามารถแนบไฟล์เพื่อประกอบการพิจารณาด้วยนะคะ จากนั้นระบบก็จะส่งเป็น notification แจ้งเตือนไปยัง อีเมลหรือว่าแอปพลิเคชันบนมือถือของผู้อนุมัติได้ทันทีค่ะ และผู้อนุมัติก็สามารถ ทำการอนุมัติได้จากทุกที่ทุกเวลานะคะ หากองค์กรของท่านเนี่ยมีการใช้ระบบ e-approval อยู่แล้วก็ลองดูว่าเราได้ใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วหรือยังนะคะ หรือว่ามีการ apply ใช้ในทุกๆกระบวนการทำงานแล้วหรือยังค่ะ ตัวอย่างระบบ ERP ของบริษัทเรานะคะ ฟังก์ชัน e-approval เนี่ยเป็น standard function อยู่แล้ว ซึ่งผู้ใช้งานสามารถใช้งานได้ทันทีนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังครอบคลุมในทุกๆกระบวนการทำงานเลยตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางนะคะ ก็จะทำให้องค์กรของเราเนี่ยสามารถเป็นองค์กรที่ paperless นะคะ คือไม่มีไม่ต้องพิมพ์เอกสารออกมาเลย แล้วก็เป็น lean business ได้อย่างแท้จริงค่ะ นอกจากการลดเอกสารในส่วนของเอกสารภายในองค์กรแล้วนะคะ ระหว่างบริษัทคู่ค้าของเราหากมีการเชื่อมต่อกับระบบ Supplier Portal นะคะ เมื่อใบสั่งซื้อของเราเนี่ย generate จากระบบ ERP แล้วหากเราเชื่อมต่อกับ Supplier Portal ข้อมูลของใบสั่งซื้อก็จะไปแสดงอยู่ที่ Supplier Portal นะคะ ผู้บริหารของบริษัทก็ยังสามารถเข้ามามอนิเตอร์ได้ตลอดเวลานะคะ หลังจากนั้น บริษัท Supplier ก็จะล็อกอินเข้าผ่าน Supplier Portal ค่ะ เพื่อมาเช็ครายการสั่งซื้อต่างๆ แล้วก็ทำการ confirm การจัดส่งสินค้าให้กับบริษัทเราได้ผ่าน Supplier Portal โดยโดยตรงนะคะ ดังนั้นก็คือจึงไม่ต้องมีการพิมพ์เอกสารเลยค่ะ หรือในด้านฝั่งขายนะคะ เราก็จะมีอย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะ ก็คือในเรื่องของระบบ e-tax ที่เข้ามาช่วยค่ะ เมื่อเปิดใบสั่งเอ่อเมื่อเปิดใบส่งสินค้านะคะ จากระบบ ERP หากมีการเชื่อมต่อกับระบบ e-tax ระบบ e-tax ก็จะทำการ generate ใบกำกับภาษีนะคะในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็สแตมป์ลงลายมือชื่อดิจิทัลนะคะ จากนั้นก็ส่งอีเมลหาลูกค้าได้โดยตรงเลยนะคะ หรือถ้าลูกค้ายังต้องการให้สั่งพิมพ์เป็นเอกสารก็ยังสามารถทำได้นะคะ ก็สามารถสั่งพิมพ์เป็น paper จากระบบ e-tax ได้ นอกจากนั้นเนี่ยทุกๆสิ้นเดือน ระบบ e-tax ที่มีการ integrate เข้ากับระบบของกรมสรรพากรนะคะ ก็จะสามารถส่งข้อมูลของภาษีขายให้กรมสรรพากรได้โดยตรงค่ะ นอกจากจะเป็นการลดงานเอกสารแล้วนะคะ ระบบ e-tax เนี่ยก็ยังจะช่วยเราในการ บริหารจัดการ พื้นที่จัดเก็บไฟล์ invoice ให้กับเราด้วยนะคะ ดังนั้นก็จะลดต้นทุนได้ในเรื่องของเอกสารในเรื่องของพื้นที่จัดเก็บ และนอกจากนั้นก็ทำให้การทำงานเนี่ยมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ และบริษัทจะยังได้รับสิทธิพิเศษทางภาษีจากการส่งเสริมของภาครัฐด้วยนะคะ หากเราใช้ระบบ e-tax ค่ะ ค่ะ ประการสุดท้ายนะคะ ก็คือจะช่วยในเรื่องของลดขั้นตอนการทำงาน ส่งผลให้สามารถเพิ่มผลผลิตและคุณภาพได้นะคะ จะขอยกตัวอย่างกระบวนการผลิตนะคะ หากแต่เดิมเนี่ยที่เรายังไม่มีระบบ เอ็ม อี เอส เข้ามาใช้ เมื่อระบบ ERP มีการ วางแผนข้อมูลการผลิตแล้วนะคะ ก็จะต้องมีพนักงานที่ คอยควบคุมการผลิตเนี่ยทำการวางแผนเครื่องจักรและส่งคำสั่งผลิตไปยังแต่ละลายการผลิตนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยในแต่ละลายก็จะต้องมีพนักงานที่คอยควบคุมการผลิตตรวจตรา แล้วก็บันทึกผลของการผลิต เช่นจำนวนสินค้าสำเร็จรูปที่ผลิตได้นะคะจำนวนของเสีย ชั่วโมงการทำงาน แล้วก็ ชั่วโมงของเครื่องจักรนะคะ จากนั้นก็จะมีพนักงานที่คอยรวบรวมข้อมูล แล้วก็ต้องมีพนักงานที่คีย์ข้อมูลกลับเข้ามาในระบบ ERP ค่ะ ซึ่งการส่งผ่านข้อมูลด้วยเอกสารในลักษณะนี้นะคะ อาจจะทำให้เกิดความตกหล่นของข้อมูลได้ หรือว่าการบันทึกข้อมูลที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงนะคะ แล้วก็มีความล่าช้าในการส่งข้อมูล ซึ่งอาจจะส่งผลให้การวางแผนการผลิตในล็อตถัดไปเนี่ยอาจจะมีความคลาดเคลื่อนได้นะคะ หรือหากเกิดสถานการณ์ที่เกิดการขาดแคลนพนักงานอย่างเร่งด่วนอย่างในช่วงสถานการณ์โควิดนี้นะคะ ก็จะทำให้การปรับเปลี่ยนแผนงานเนี่ยเป็นไปได้อย่างยากลำบากมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ว่าหากเรามีระบบ เอ็ม อี เอส เข้ามาช่วยนะคะ หรือว่าระบบปฏิบัติการผลิตเนี่ย ก็จะสามารถช่วยลดงานบางส่วนที่พนักงานต้องทำลงไปนะคะ โดยระบบ เอ็ม อี เอส จะสามารถวางแผนเครื่องจักรได้ด้วย แล้วก็ส่งคำสั่งผลิตเนี่ยไปยังเครื่องจักรในแต่ละรายการผลิตได้โดยตรง นอกจากนั้นก็ยังบันทึกข้อมูลของเครื่องจักรและการผลิตส่งกลับมาที่ระบบ ERP ได้แบบ real time นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ไม่ต้องอาศัยการ manual input data โดย โดยพนักงานในรายผลิตเลยนะคะ แล้วก็ บทบาทของพนักงานในไลน์ผลิตก็จะเปลี่ยนจากที่คนที่ต้องคอยส่งข้อมูลเนี่ยก็จะกลายเป็นผู้ที่คอยตรวจสอบแทนค่ะ และจากการได้ข้อมูลที่เรียลไทม์นี้นะคะ ก็ทำให้ระบบสามารถประมวลผลออกมาเป็นรายงานที่สามารถเรียกดูได้ตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตารางการผลิตตารางของเครื่องจักรนะคะ หรือว่าสถานะของเครื่องจักรว่ามี downtime ไหมมี overheat ไหมนะคะ หรือว่าใบสั่งผลิตนี้สถานะการผลิตถึงไหนแล้วนะคะ รวมถึงประสิทธิภาพของการผลิตด้วยหรือว่า โอ อี อี ค่ะ และข้อมูลแบบเรียลไทม์นี้นะคะ ยังรวมไปถึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องในระหว่างกระบวนการผลิตด้วย เช่น วัตถุดิบที่ใช้ในแต่ละรายการผลิตมีจำนวนเท่าไหร่นะคะ หรือว่าอุณหภูมิที่ใช้ในการผลิตเป็นเท่าไหร่ อันนี้ก็คือสามารถเรียกดูแล้วก็ตรวจสอบได้ตลอดเวลาค่ะ และจากการตรวจสอบที่มีประสิทธิภาพนี้เองนะคะ ก็จะทำให้การแก้ไขปัญหาเนี่ยทำได้อย่างรวดเร็วนะคะ ส่งผลให้การผลิตมีคุณภาพ ลดปริมาณงานเสียงานซ่อมนะคะ แล้วก็ทำให้การผลิตเนี่ยสามารถเสร็จได้ตามกำหนดเวลาและส่งถึงมือลูกค้าได้ตามกำหนดค่ะ ค่ะ จะขอยกตัวอย่างบริษัทลูกค้าของเรานะคะ ซึ่งเป็นโรงงานผลิตพายสับปะรดที่มีชื่อเสียงมากของประเทศไต้หวันนะคะ ชื่อบริษัท Sunny Hills เมื่อบริษัทก้าวเข้ามาสู่การเป็นผู้ผลิตแบบ โอ อี เอ็ม นะคะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องรักษามาตรฐานในการผลิตทั้งในเรื่องของรสชาติ แล้วก็คุณภาพของสินค้า ผู้บริหารก็เลยตัดสินใจที่จะนำระบบซอฟต์แวร์เข้ามาใช้ในการบริหารจัดการมากยิ่งขึ้น ทั้งในส่วนของโรงงาน แล้วก็ในส่วนของหน้าร้านนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ แล้วก็ผลกำไรค่ะ บริษัท Sunny Hill จึงให้ทาง Ares นะคะ เข้าไป implement ระบบ Argo เอ็ม อี เอส นะคะ โดยเมื่อเชื่อมต่อระบบ เอ็ม อี เอส เข้ากับเครื่องจักรในรายการผลิตแล้วเนี่ย ก็ทำให้สามารถบันทึกข้อมูลการผลิตในเชิงลึกได้ ไม่ว่าจะเป็นเลขล็อตการผลิต วันที่การผลิต วันที่หมดอายุ อุณหภูมิการอบในแต่ละรอบนะคะ การตรวจสอบคุณภาพทั้งในส่วนของวัตถุดิบ คุณภาพระหว่างการผลิต แล้วก็คุณภาพหลังการผลิตก่อนที่จะส่งไปที่หน้าร้านนะคะ รวมทั้งชั่วโมงการทำงานของแรงงานของเครื่องจักร ปริมาณ scrap ปริมาณการ downtime สิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นอัตโนมัติทั้งหมด โดยที่ไม่ต้องอาศัยการ manual input โดยพนักงานเลยนะคะ เมื่อมีการ implement เนี่ย ก็เลยกลายทำให้ Sunny Hill กลายเป็น บริษัทที่ก้าวเข้าสู่อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ได้อย่างแท้จริงค่ะ แล้วก็ทำให้ สามารถมี Product Resume นะคะ ซึ่งจะบันทึกข้อมูลของผลิตภัณฑ์โดยละเอียด ไม่ว่าจะเป็นส่วนประกอบเลขล็อตการผลิต หรือว่าเครื่องจักรที่ใช้ในการผลิตของสินค้าชิ้นนี้นะคะ ทำให้เมื่อเกิดปัญหากับสินค้าเนี่ย ก็สามารถ track กลับได้อย่างง่ายดายค่ะ นอกจากนั้นก็ช่วยการมีระบบเข้ามาบริหารจัดการเนี่ยก็ทำให้ ลดระยะเวลาของ shelf life ลงนะคะ สามารถระบายสินค้าออกจากคลังได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ ระบบ เอ็ม อี เอส นะคะยังสามารถที่จะตั้งค่า เป้าหมายของผลิตภัณฑ์เอาไว้ได้นะคะ และถ้าเครื่องจักรเนี่ยมีการผลิตที่ไปไม่ถึงเป้าหมายก็สามารถ alert หรือแจ้งเตือนสถานะการผลิตนะคะทำให้ ผู้บริหารหรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาจัดการแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วค่ะทำให้ จำนวนสินค้าที่เป็นงานเสียงานซ่อมเนี่ยมีลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ จากการผลิตที่มีมาตรฐานเช่นนี้นะคะ ก็ทำให้ได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแห่งไต้หวันนะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยในฐานะผู้ผลิตที่เป็นแบบ โอ อี เอ็ม ก็ บริษัท Sunny Hill ก็สามารถให้ลูกค้าเข้ามาตรวจสอบการผลิตได้ตลอดเวลาจนเกิดความไว้วางใจนะคะ แล้วก็ ความพึงพอใจของลูกค้าก็เพิ่มขึ้น ส่งผลให้ยอดขายก็สูงขึ้นยิ่งสูงยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ค่ะ ก่อนจะจบ session ในวันนี้นะคะ ทางบริษัทก็มีวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชม เพื่อที่จะได้เห็นภาพจริงของการทำงานที่มีการบูรณาการระบบนะคะ ขอเชิญรับชมค่ะ
友谊钢铁成立于一九九六年，是台湾第一，也是世界十大不锈钢的厚板厂供应商。资讯系统我们是分阶段导入，那在这样子的系统的状况下，我们很多讯息的串接啊，其实会有时间上的落差。那尤其我们现场啊，我们使用可能人工纸本的方式，那或者是事后再去登录，导致一些资讯上的落差。我们透过 Argo E R P 这一套的系统，哦，那生产现场啊，它可以做即时的讯息的掌握。那当有状况发生的时候，也能够发出警示，那提醒相关主管，我们立即采取对策，包含人力的成本啊，时间的节省，那对于讯息的掌握，其实对我们帮助非常的大。
我们的产品名称叫 Argo E R P，但是我们强调的是不只是 E R P 啊，我们提供给客户的不只是 E R P 的一个 solution。我们现在新的企业不只是从自己公司内部的资讯流的一个整合，甚至要往前推广到你的供应商，甚至到你的客户啊，到你的市场。所以这整个资讯流需要一个完整的整合的一个资讯系统，把这整个价值链的资讯能够完整及时的整合起来，企业才能后续的一直持续去创新它新的商业模式。
从我们最前端的原料的采购、工单的开立，投入到现场生产，到完成之后的出货，啊，其实借由这套系统的管理，我们整个生产流程非常的明确。那如果说这个东西没有办法顺利出货，我们也可以知道会延误多久，那及时的通知客户。
台湾的企业呢，会越来越多元，甚至在一个集团里面呢，它可能同时有跨异业的发展跟整合。所以，我们阿狗 E R P 强调的是一个多方位的全面性的解决方案，不管是垂直分工、水平分工的一个集团营运模式，我们的 E R P 都可以去因应企业的多元化的发展的一个要求。
ทั้งนี้โลกของเรายังคงพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องนะคะ มากกว่าการรับมือกับ New Normal เนี่ยเราก็ต้องถามตัวเราเองแล้วว่า แล้วเราพร้อมแล้วหรือยังสำหรับ the next normal ที่กำลังจะมาถึงในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ที่การดำเนินหรือว่าการขับเคลื่อนทางธุรกิจเนี่ยจะไม่ได้ถูกจำกัดในรูปแบบของบริษัทเสมอไป และการทำธุรกิจก็จะเป็นแบบทำน้อยแต่ได้รับผลตอบแทนมาก โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย ค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในวันนี้นะคะ หวังว่าการบรรยายในวันนี้เนี่ยจะมีประโยชน์หรือว่ามีข้อคิดที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในองค์กรของท่านได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากทุกๆท่านมีคำถามหรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเนี่ยสามารถสอบถามเข้ามาได้ในห้องแชทของเรานะคะ หรือว่า Digital Booth ของเรา หรือสอบถามมาทางอีเมล address ที่ขึ้นแสดงอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการบรรยายในวันนี้นะคะ ขอขอบคุณคุณวรมาศมากๆนะคะ ที่มาแชร์ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ดีๆนะคะ รวมไปถึงขอขอบคุณผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามารับฟังในวันนี้ด้วยค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามาไม่ทันในช่วงแรกเรามีกิจกรรมดีๆค่ะ ให้ทุกท่านได้ร่วมลุ้นแก๊ป gift card นะคะ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่โชว์อยู่ได้เลยค่ะ รวมไปถึงหากต้องการข้อมูลหรือข่าวสารดีๆจากทาง เอลิส นะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ช่องทางที่ขึ้นอยู่ได้เลยค่ะ อย่าลืมไปเยี่ยมชมบูธของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันนางสาวกัญญารัตน์ตัวแทนจากบริษัท เอลิส อินเตอร์เนชั่นแนล ประเทศไทยจำกัด ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ